ครับสวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Kp Watch นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น EF550 นะครับ เป็นตัวที่ก๊อประบาดหนักนะครับ ที่เห็นขายในเพจกันพันกว่าบาท 2,000 ต้นนะครับ รุ่นนี้ระบาดเยอะ ผมจะมาบอกวิธีการสังเกตนะครับ สังเกตที่เข็มตัวนี้ครับเป็นหลักนะครับ เวลาจับเวลาตัวก๊อปจะทำไม่ได้ครับ นี่ครับมันจะตีเป็นไมล์รถครับ กวาดคือเป็นเสี้ยววินะครับ แต่ตอนนี้เสี้ยววิตัวเนี้ยมันยังไม่ตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกที่การเซตให้ตัวเข็มเล็กตรง แต่พอเราจับเวลานะครับ ถ้าเป็นตัวก๊อปตัวด้านล่างนี่นะครับ จะจับแบบนี้ครับ จะเหมือนวินาทีปกติครับ จะไม่มีการตีกวาดนะครับ ของเข็มเลย พอผ่านไป1นาทีตัวนี้จะหยุดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะหยุดไหมนะครับ ตัวนี้ก็จะจับเวลานะครับ เป็นช่องจับเวลา 60 นาทีนะครับ ตัวนี้จะบอกเวลา 24 ชั่วโมงก๊อปเยอะครับรุ่นนี้ โดยเฉพาะ Red Bull ครับ ถ้าตี Red Bull ตีก๊อปได้เลยครับ ถ้ามีขายอยู่นะครับ มันหมดไปนานแล้วครับ แต่สังเกตครับ มันจะหยุดครับ ตอนนี้ก็ยังจับเวลาอยู่นะครับ วิธีการเซตเข็มนะครับ เดี๋ยวผมตี reset ให้ดูนะครับ กดหยุดนะครับ เห็นไหมครับ ต่อก็จะมีการขยับผ่านไปอีก1นาทีก็จะหยุดเหมือนเดิมนะครับ ผม reset เข็มครับ ตัวนี้คือเข็มวินะครับ สามารถกดให้หยุดหรือว่าเดินก็ได้นะครับ ถ้าเราหยุดกดทีเดียวครับ มันก็จะหยุดอยู่ในตำแหน่งที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ผมจะมาตั้งเซตเข็มตัวนี้ให้ดูนะครับ เม็ดมะยมเกลียวครับ หมุนครับ เข้าหาตัวครับ สังเกตเดี๋ยวตอนดึงจังหวะดึงเข็มก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ครับ เข็มจะมีการเปลี่ยนแปลงเห็นไหมครับ โอเค เรามาเซตเข็มครับ ให้ตั้งไปที่ตรงกลางนะครับ กึ่งกลาง 50 หรือว่า 30 ครับ ตัวเข็มแดงนะครับ นี่นะครับ เราตั้งเสร็จเรากดเข้าไปนะครับ ถ้าตั้งเข็มบนกดปุ่มบนครับ แต่ตอนนี้ตรงละ มันก็จะขยับนะครับ กดเข้าไปครับ ตอนนี้เดินนะครับ เดี๋ยวผมกดจับเวลาให้ดูครับ ตอนนี้เข็ม อยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะครับ คือเข็มกวาดไปที่ตำแหน่ง0ถึงตำแหน่ง10ถ้าสังเกตมันคือเสี้ยววิครับที่ผมบอก 1 2 3 4 5 จะตามวิครับคือเสี้ยววินาทีนะครับ เดี๋ยวผมให้มาดูเครื่องครับ และฝาหลังด้านใน ฝาหลังด้านในต้องมีหมึก ดำทุกรุ่นนะครับของ Casio ไม่ว่านาฬิกาจะหลักแค่ 300-400 ถึงราคาหลักหมื่นหลักแสนของ Casio จะต้องมีหมึกดำทุกรุ่น วิธีการเช็คครับแค่ง่ายๆคุณมีที่เปิดครับ คุณมีที่เปิดฝาอย่างเดียว ตอนนี้หยุดเห็นไหมครับ เป็นเข็มวิเหมือนเดิมครับ โทษครับ กล้อง เดี๋ยวผมแป๊บหนึ่งตั้งมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอตั้งมุมกล้องนิดนึง ครับโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องนะครับ ถ้าเราต้องการให้มันหยุดตำแหน่งนี้ครับที่เราเซตไว้นะครับที่0มาดูเครื่องนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเปิด ฝาไว้เรียบร้อย เดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝาเครื่องนะครับ ถ้าสังเกตฝาหลังครับเขาจะเนียน แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นใหม่มันจะมีเลเซอร์ยิงนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่ามันจะมีเลเซอร์ยิง เป็นอักษรประมาณตัวเลข6 ถึง 7 หลักนะครับ ด้านหลังครับเปิดมาครับอักษรครับที่ผมบอกหมึกดำครับ ตัวนี้ครับ ตัวก๊อปจะไม่ทำนะครับแล้วสังเกตฝาหลังครับ เขาจะเรียบเนียน ถ้าตัวก๊อปบางทีจะเป็นก้นหอยครับเป็นคลื่นๆครับ ส่วนเครื่องครับตัวนี้ เครื่องเป็นของ บริษัท มิโยตะนะครับหรือมิโยต้าอะไรเนี่ยครับญี่ปุ่นนะครับ ใช้รหัสเครื่อง รุ่นนี้ใช้รหัสเครื่อง 0629 นะครับ 0629 เป็นรหัสเครื่องของเขานะครับ ด้านใน พลาสติก ถ้าเป็นก๊อปก็งาน ถ้า ต่างกันนิดหน่อยครับถ้าเราไม่สังเกตนะครับ เนื้อผิวอะไรก็จะต่างกันนิดหน่อย เรามาดูความคมชัดครับของตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคมชัดของตัวอักษรนะครับ ต้องโทษด้วยนะครับ ขาตั้งกล้องขยับหน่อยกล้องเปลี่ยนมุม โอเคครับต้องขอโทษด้วยนะครับ เรามาดูความชัดอักษรนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม ดูฟอนต์ครับ มือใหม่นะครับต้องขอโทษด้วยแต่ความรู้นี่ รับรองว่าให้เต็มครับ วิธีการสังเกต บานพับก็ได้ครับเนี่ยเดี๋ยวดูบานพับครับเห็นง่ายหน่อยความคมชัดของบานพับนะครับ อันนี้มือสองนะครับ ดูความคมชัดครับ พยายามจะให้ชัด ถ้าเป็นตัวก๊อปนะครับลองถ้าเพื่อนๆมีลองหยิบขึ้นมาดูครับ ความคมชัดของอักษรจะไม่ได้นะครับ แล้วก็บานพับล็อก ครับ ด้านข้างนะครับ เวลาล็อก smooth ครับเข้าออกง่ายครับ ดูความคมชัดครับ ผมให้ดูฝาหลังครับ เปิดให้ดูเครื่องทีนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนฐานให้ลูกค้า ดูเครื่องรหัสเครื่องครับ ถ้าเปิดมาฝาสมมุติคุณซื้อมาใหม่นะครับมีสติ๊กเกอร์นะครับ แปะอยู่ตรงนี้คำว่า Casio นะครับส่วนมากจะเป็นของก๊อปนะครับ ถ้าปกติของแท้จะไม่มีสติ๊กเกอร์ติดที่ฐานนะครับ พวกก๊อปนี่ทำดีกว่าบริษัทอีกครับ ผมให้ดูฝาหลังใกล้ๆอีกทีความเนียนของฝานะครับหมึก ย้ำว่าหมึกดำนี้สำคัญนะครับ แต่ละรุ่นเลขจะไม่เหมือนกันนะครับ
เรียกข้าวมันไก่นะ นะ
โอเคครับ ก็ วิธีการตั้งปกติครับหมุนปกตินะครับการตั้งวันที่ก็ดึง1จังหวะหมุนเข้าหาตัวปกตินะครับ แต่ที่สำคัญคือที่ผมบอกตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของก๊อปทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน ฝากทิ้งท้ายไว้ให้ดูครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมเปิดอาจจะไปโดนปุ่มครับ ครับ แล้วก็ตั้งเหมือนเดิมครับที่บอก โอเค เรามาดูสีพายน้ำนะครับ สีของพายนะครับ ออกจะอมสีฟ้าครับไม่ใช่สีเขียวนะ ออกเป็นออกอมสีฟ้านิดๆครับ โอเค ก็ฝากทิ้งท้ายไว้ด้วยครับ ยังไงก็กราบขอโทษด้วยเรื่องมุมกล้องนะครับที่หล่นนะครับ อาจจะแบบทำให้ มึนหัวนิดนึง โอเคครับขอบคุณมากครับถ้าชอบก็ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ